อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาคุยกับ ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ หรือว่าชัยกรพอหลักบุญครับ เริ่มคุมแล้วครับ วันพฤหัสนี้นะครับที่ราชดำเนิน นี่ก็เป็นสมิงดำหมิงบ้านหนองหมองบ้านหนิงหมิงบ้านหนองสวัสดีครับใส่ชุดเงินเดือนแล้วนะครับ
ครับผม
ครับก็หมิงดำนะครับชกชกใครน้องชาย
ไอ้ครับ
เริ่มคุมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ชกชกกับใครเนี่ย
ชกกับไอ้มหามงคลนะ
มหามงคลมุกออนเชียงใหม่อะนะ โอ้ของเรานี่เป็นรายการรายการวันใช่ไหม วันลุมพินีอ้าวสวัสดีครับน้องชาย ชัยกร ใช้ชื่อไฟนี้ใช้ชื่อชัยกรใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช้ชื่อชัยกรแม่นปะ
ชัยกร
โอ้ชัยกรพอหลักบุญครับหรือว่าฟ้าเป็นหนึ่งนี่นะครับ นี่แหละครับนักมวยกว่าจะได้ชกก็คุมน้ำหนักลดน้ำหนักกันวันแรกนะน้องชาย วันแรกนะครับ คุมเงิน คุมคุม ทั้งหมดกี่โลเนี่ย สี่โล กินของใหญ่ของยาวสมรักน้อยใช่ไหมครับสมรักน้อยนะครับ
สบายสบายสี่โลสบาย
สบายสบายสี่โล อ้าวฝากเชียร์แฟนคลับ เอฟ ซี หน่อย
ฝากแฟนคลับด้วยนะครับ เออเป็นกำลังใจผมนะครับวันที่ยี่สิบห้านี้ครับ
ที่ไหนน้องชายราชดำเนิน
ราชดำเนินครับ
เงินเดือนออก
เงินเดือนออก
เงินเดือนออกนะครับชัยกร อ่ะฝากแฟนคลับหมิงบ้านหนอง
ครับผม
หมองบ้านหนิงหน่อย
วันที่ยี่สิบหกนี้ฝากเชียร์นะครับวันลุมพินีครับผม
โบนัสนะโบนัสต้องมาแล้วนะครับหมิงบ้านหนองเย่ นี่และนี่ก็เป็นแฝดอยุธยาครับนี่ก็ชุดเงินเดือนเหมือนกันครับ พี เค ส่งเข้าประกวดโอ้โหทั้งหมด สี่คนพระจ่าพงศ์สี่คนหรือห้าคน
อ้าวครับ
ห้าคนวันลุมพินีนะ โอ้วันลุมพินีห้าคนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ก่อนที่ จะไปวิ่งกันครับคุมน้ำหนักกันครับนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นคนคนหน้าเหมือนอีกคนนึง นี่ก็เป็นเพชรสิรินะครับ กับพีเคแสนชัยนะครับนี่ก็เป็นฝาแฝดนะครับฝาแฝดคู่นี้ฝาแฝดฝาแฝดรุ่นใหญ่นะครับ เมื่อเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับ เจ้าฟ้าเป็นหนึ่งแล้วก็เจ้าสมิงดำนะครับ ก็นี่แหละครับชีวิตนักมวยกว่าจะได้ชกแต่ละไฟนี่โอ้โห ซ้อมนี่ซ้อมนี่ว่าเหนื่อยแล้วนะครับมาเจอลดน้ำหนักนี่โอ้โห เหนื่อยกว่านะครับ นักมวยกลัวที่สุดคือการทำน้ำหนักคุมน้ำหนักลดน้ำหนักเนี่ยมันมันก็ มันก็ได้อดข้าวอดน้ำมันมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าการซ้อมอีกครับใครที่เคยทำมวยใครที่เคยชกมวยนี่จะรู้เลยนะครับ จะรู้เลยว่ามันแบบโห จะรู้เลยว่าเหนื่อยครับ นี่ก็เป็นเจ้าปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์ก็ ล่าสุดนี้ก็ ชก ไว้สวยนะครับชนะยอดธงมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็กลับเข้ามาที่ค่ายพีเคมาทำร่างกายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันวันศุกร์นี้นะครับก็ฝากเชียร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ ขุนพลห้าขุนพลของค่ายพีเคนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจและฝากเชียร์ฝากติดตามนะครับทางช่องเจ็ดสีนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับทางช่อง YouTube พันเอกพันโท พี เค Channel ด้วยนะครับ